ท่านจะได้ประโยชน์แน่นอน English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยหน้าที่ 21 หน้าตาหนังสือจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีภาพคนอยู่ 3-4 คนนะครับ คุณครูก็ขยายใหญ่หัวข้อที่ 5 นะครับ Listen การฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อมีหัวข้อการฟังก็ต้องนำคลิปเสียงมาให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ข้อที่ 5 คำสั่งว่ายังไงครับ Listen and match ให้ฟังแล้วก็จับคู่ The people ระหว่างผู้คนนะครับ กับ the birthday presents birthday presents แปลว่าของขวัญวันเกิดนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นมาดูนะครับว่าโทนี่มีของขวัญวันเกิดเป็นอะไรซูลินนะครับปีเตอร์และก็มารีมีของขวัญวันเกิดเป็นอะไร ฟังคลิปเสียงดูนะครับผม
Exercise 5. Page 21.
Hey, Tony, is that your new bicycle?
Yes, it's a present from my mum and dad.
It's great! What present have you got, Sue?
A guitar.
Wow, you are lucky.
Yes, I am. Lynn has got a new basketball.
She likes basketball a lot. What about Peter?
Peter's got a watch. It's beautiful. And his sister Mary has got new red gloves.
I guess all our presents are great.
โอเคนะครับหวังว่านักเรียนคงจะฟังเข้าใจนะครับผมนะครับ มีข้อ A glove แปลว่าถุงมือนะครับนะซึ่งคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้กีตาร์ก็ทับศัพท์นะครับ scarf แปลว่าผ้าพันคอนะครับ watch แปลว่านาฬิกา โดยเฉพาะนาฬิกาข้อมือนะ basketball ก็ทับศัพท์สเก็ตบอร์ดก็ทับศัพท์ bicycle แปลว่าจักรยานนะครับ แล้วก็แก๊ปก็คือหมวกแก๊ปนั่นเอง หมวกที่มีใบกระบังลมอยู่ด้านหน้านะครับก็เรียกว่าหมวกแก๊ปไปต่อครับผมมาเรียนเรื่องหลักไวยากรณ์กันนะครับ grammar grammar ในที่นี้มาเรียนเรื่องคำนามพหูพจน์นะครับ plurals คำนามพหูพจน์นั้นนะครับก็บอกว่ากฎข้อที่ 1คำนามทั่วๆไปนะครับ ให้เติม s ได้เลย เช่นคำว่า one doll one doll นะครับ ก็คือตุ๊กตาหนึ่งตัวเป็นเอกพจน์ พอเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็เติม s ได้เลยที่คำนามก็คือใส่ s ลงไปได้เลยเป็น two dolls ก็คือตุ๊กตาสองตัว ส่วนข้อที่ 2 นะครับคำที่ลงท้ายด้วย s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  นะครับ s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  แล้วก็ sh แล้วก็ ch x แล้วก็ o นะครับ ให้เติมด้วย es เท่านั้น เช่นคำว่า bus ก็ให้เติม es เป็น buses class นะครับเติม es เป็น classes brush นะครับเติม es เป็น brushes watch เติม es เป็น watches fox นะครับเติม es เป็น foxes tomato นะครับ tomato นี่ ลงท้ายด้วยตัว o นะครับนะต้องเติม es เหมือนกันก็คือเป็น tomatoes es นะครับ สามคำที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ y นะครับนะให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es เช่นคำว่า lady นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es เป็น ladies แต่ถ้าหน้า y นะครับวงเล็บแต่ถ้าหน้า y เป็นสระนะครับ เช่นคำว่า toy หน้า y มีสระ o อยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนตามเงื่อนไขนี้นะครับ ให้เติม s ได้เลย ก็เป็น toys หรือไม่ก็ boys เป็นต้นนะครับ เด็กผู้ชาย กฎข้อที่ 4 คำที่ลงท้ายด้วย f f e นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น v ก่อนแล้วนะครับ แล้วเติมไปด้วย es เช่นคำว่า leaf l e f ลงท้ายด้วย f นะครับ แปลว่าใบไม้ เปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับ เป็น leaves หรือ life นะครับ ที่แปลว่าชีวิตนะครับ L I F E เปลี่ยน f e นะครับ เป็น v เติม es ก็เป็น lives นะครับ ก็คือหลาย ๆ ชีวิตนั่นเองนะครับ ส่วนคำนามอีกประเภทหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า irregular plural นะครับ ก็คือเป็นคำนามพหูพจน์รูปไม่ปกตินะครับ ไม่ปกติ คำว่าไม่ปกติในที่นี้ขยายความก็คือเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียงนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องเติม s นะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ แต่จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเสียง เช่นคำว่า child นะครับ ซึ่งเป็นเอกพจน์ เติม ren เข้าไปนะครับ ไม่ต้องเติม s เป็นอ่านว่า children แปลว่าเด็กหลายคน child เด็กคนเดียวนะครับ ส่วน F W O T foot แปลว่าเท้านะครับ เท้า ข้างเดียว แต่พอใส่ double E เข้าไปอ่านว่า feet นะครับ แปลว่าเท้าหลายข้าง ฟันก็เหมือนกันนะครับ T O O T H อ่านว่า tooth แปลว่าฟันซี่เดียว พอเปลี่ยนเป็น teeth แปลว่าฟันหลายซี่ ส่วนผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ อ่านว่า woman นะครับ แปลว่าผู้หญิงคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ แต่พอเป็นหลายคนนะครับ แปลกนะครับนะวูตรงนี้ให้อ่านเป็นวีนะครับนะเป็นสระอีนะครับไม้โท women นะครับ เปลี่ยนตัว A เป็นตัว E เป็น women นะครับ แปลว่าผู้หญิงหลายคน ผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ man ผู้ชายคนเดียวก็เปลี่ยนเป็น men ผู้ชายหลายคน ส่วนคำว่าหนูนะครับ นี่แปลกไปใหญ่เลยนะครับ เอกพจน์เนี่ยอ่านว่า mouse หรือว่า mouse ที่คุณครูกำลังหมุนอยู่เนี่ยนะครับ แต่พอเป็นพหูพจน์นะครับ เปลี่ยนเป็น mice นะครับนี่เป็นศัพท์พิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ความจำนะครับผม โอเคนะคุณครูอภินันท์ไปเร็วเลย ถ้านักเรียนต้องการที่จะทบทวนนะครับ ก็ต้องดูหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วจะเข้าใจ ไปต่อหัวข้อที่ 6 เลยนะครับคำสั่งบอกว่าให้ read the rule นั่นก็คือให้อ่านกฎเมื่อกี้นะครับ ทั้ง4ข้อ 5 ข้อเมื่อกี้นะครับเนี่ยนะครับ Then แล้ว write the plural ให้ทำคำนามเหล่านี้เป็นพหูพจน์นะครับ นั่นก็คือศัพท์แรกเขาทำมาให้แล้วคือคำว่า dolls ก็เป็นคำนามทั่วไปก็เมื่อจะเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็ใส่ s ได้เลยนะครับ dolls เติม s แปลว่าตุ๊กตานะครับนะ เดี๋ยวคุณครูเขียนคำแปลให้ แปลว่าตุ๊กตานะครับ ส่วน foot แปลว่าเท้านะครับ เปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็เป็น feet man นะครับ เปลี่ยนเป็น men box นะครับ เป็น boxes นะครับ ball นะครับ เปลี่ยนเป็น ball เติม s นะครับ boy ข้างหน้ามีตัวสระอยู่นะครับ ก็ใส่ s เฉยๆนะ อย่าเปลี่ยน y เป็น i เติม es ไม่ได้ ส่วน fe นะครับ knife นะครับ แปลว่ามีด ก็เปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับ แล้วก็ watch ลงท้ายด้วย ch ให้เติม es นะครับ watch watch นะครับ เติม es เข้าไปแปลว่านาฬิกาข้อมือหลาย ๆ เรือนนะครับ โอเคไปต่อครับผมหัวข้อที่ 7 หัวข้อที่7เนี่ยเขาเรียกว่า pronunciation ก็คือหลักการออกเสียงนั่นเอง เขาบอกว่าให้ฟังแล้วก็ให้ทำเครื่องหมายลงไปนะครับว่าเสียงอะไร listen ให้ฟัง and repeat และให้อ่านตาม ที่คุณครูขีดลงไปนี่นะครับผมคือเสียง S นะครับนะฝรั่งก็จะออก S ส่วนเสียงที่สองนี่ออกเสียง Z นะครับออก C ส่วน IZ นะครับออกเสียง S และก็ Z ด้วยนะครับ ก็คือ S เดี๋ยวฟังเสียงฝรั่งดีกว่านะครับ ฝรั่งก็จะออกเสียงได้ชัดเจนนะครับ โอเค ฟังดูนะครับผม
Exercise 7. Page 21.
S, Z, is. Hats. Ties. Flies. Cats. Glasses. Lamps.
โอเคนะ นักเรียนฟังสำเนียงเสียงฝรั่งไปแล้วคุณครูไม่ต้องออกเสียงซ้ำนะครับนะ เป็นอันว่าคุณครูแปลให้แล้วนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ว่ากันนะครับนะ เพราะคอมพิวเตอร์มันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ไปต่อหัวข้อที่ 8 หัวข้อที่ 8 นี้นะครับผมคำสั่งก็คือหลักการใช้ คำว่า this คำว่า this คำว่า that และก็คำว่า those นะครับ นั่นก็คือคำเหล่านี้ทั้งสี่คำนะครับ แปลว่านี้นะครับ โทษทีครับ แปลไม่เหมือนกันนะครับสองคำแรกนี่คำแรกนะครับ เป็นพหูพจน์เป็นเอกพจน์ตัวทีครับ แปลว่านี้ ส่วน this นะครับ เป็นพหูพจน์แปลว่าเหล่านี้ that นะครับ เป็นเอกพจน์แปลว่านั่น those นะครับ เป็นพหูพจน์เหมือนกัน แปลว่าเหล่านั้นนะครับ ทีนี้ข้อที่ 8 ก็คือให้อ่านกฎเกณฑ์นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างนะครับ and the example กฎเกณฑ์เขาบอกว่านะครับกฎข้อที่ 1 เราใช้นะครับ this แล้วก็ these สำหรับสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้นะครับนะ เช่นประโยคว่า this is my camera and these are my gloves นะครับ this ใช้กับคำเอกพจน์ก็คือ camera ไม่เติม s แล้วก็ these ใช้กับพหูพจน์นะครับ กริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ แล้วคำนามก็ต้องเติม s นี่คือกล้องถ่ายรูปของฉัน และเหล่านี้คือถุงมือของฉันนะครับ นะนี่คือคุณครูแปลให้แล้วเหล่านี้นะครับกับนี้ หรือว่านี่ก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองเราใช้ that แล้วก็ those นะครับ สำหรับสิ่งต่างๆที่อยู่ far away คืออยู่ไกลออกไป from us จากตัวเรา เช่นประโยคว่า that is my scarf นะครับ นั่นคือผ้าพันคอของฉันซึ่งเป็นเอกพจน์ แล้วก็ those are นะครับเหล่านั้นคือ my jeans กางเกงยีนหลาย ๆ ตัวของฉันนะครับ นี่คือคำแปล ทวนนะครับนะ this นะครับใช้กับสิ่งที่เป็นเอกพจน์อยู่ใกล้ this นะครับใช้กับสิ่งที่เป็น พหูพจน์อยู่ใกล้ that นะครับใช้กับสิ่งที่เป็นเอกพจน์อยู่ไกล those นะครับใช้กับสิ่งที่เป็นพหูพจน์ซึ่งอยู่ไกล มันสรุปได้ 4 ข้อนะครับ ทีนี้เรามาเขียนตามภาพกันนะครับนะ ภาพที่เขากำลังชี้อยู่นี้ก็คืออยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเอกพจน์เราก็ใช้ this นะครับตามตัวอย่าง this is a cap นี่คือหมวกแก๊ปหนึ่งใบนะครับ ต้องใส่คำว่าหนึ่งใบด้วยนะครับ ถึงจะชัดเจนว่าเป็นเอกพจน์นะครับ ส่วนภาพส่วนวงกลมที่สองนะครับนะ ก็เป็นรูปกล้องถ่ายรูป เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยเขียนให้กล้องถ่ายรูปหนึ่งกล้องนะครับ ก็ต้องเขียนว่า this is นะครับ a camera นี่คือกล้องถ่ายรูปหนึ่งกล้อง ภาพที่3นะครับ มีลูกบอลคล้ายๆลูกบาสเกตบอลกับลูกฟุตบอลนะครับ เพราะฉะนั้นมี 2 ลูก ก็ต้อง these are นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ balls เติม s นะครับ เหล่านี้คือลูกบอลหลายลูก ส่วนภาพที่4นะครับ คือนาฬิกาข้อมือนะครับนะดูให้ดีนะครับ ลูกนะไม่ใช่เป็นรูปอย่างอื่นนะ นาฬิกาข้อมือ2เรือนขึ้นไปนะครับ ก็ต้อง these are นี่คือ watch นะครับเติม s เหล่านี้คือนาฬิกาหลายเรือนนะครับ นี่คือข้อที่ 4 ภาพที่ 4 พอมาภาพที่ 5 นะครับ เป็นรูปรองเท้านะครับ รองเท้านี้นักเรียนจะใช้ shoes เฉยๆก็ได้ แต่คุณครูใช้ว่า trainers นะครับ เป็นรองเท้ากีฬาเติม s แล้วก็อยู่ไกลออกไปนะครับ รองเท้านี่เป็นพหูพจน์ในตัวนะครับนะ เพราะมันเป็นสองข้าง อยู่ไกลออกไปนะครับ นี่ชี้นะครับ มันอยู่ไกลนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้ถืออยู่อย่างนี้ ก็ต้อง those are นะครับ เหล่าโน้นนะครับ หรือว่าเหล่านั้น เหล่าโน้นหรือเหล่านั้นก็ได้นะครับ คือรองเท้ากีฬา ส่วนภาพที่ 6 นะครับ นี่คือถุงมือถุงมือก็เหมือนกันนะครับ ต้องเป็นคู่ๆนะครับนะ แต่ถ้ามีข้างเดียวเราก็ตัด s ออก แต่เขาใช้เป็นคู่นะครับ ก็ต้อง those are those are เหล่าโน้นหรือเหล่านั้นคือถุงมือ ภาพที่ 7 เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับ มีตัวเดียวแต่อยู่ไกลออกไปก็ต้องเป็น that เป็น that that is a skateboard นะครับ มีสเก็ตบอร์ดหนึ่งอัน ภาพที่ 8 ภาพสุดท้ายนะครับ จักรยานหนึ่งคัน แต่อยู่ไกลออกไปก็ต้อง that is a bicycle นั่นคือจักรยาน รถจักรยานหนึ่งคัน โอเคนะครับ ผมไปต่อนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือ หัวข้อที่ 9 หัวข้อที่ 9 นะครับเขาบอกว่า point to things ให้ชี้ไปที่สิ่งต่างๆ ที่อยู่ใกล้และก็อยู่ไกลจากตัวคุณ ให้เขียนประโยคนะครับ โดยการใช้คำว่า this this แล้วก็ that those ตัวอย่างเช่นนะครับ A นะครับ ก็คือนักเรียน A ชี้ไปที่ไม้บรรทัด แล้วนักเรียน B ก็ตอบประโยคว่า this is a ruler ชี้ไปที่สิ่งไม้บรรทัดที่อยู่ใกล้นะที่ถืออยู่ นี่คือไม้บรรทัดหนึ่งอัน แล้วนักเรียน B ก็ชี้ต่อไปที่กระดานดำนะครับ ชี้ไปที่กระดานดำนี่อยู่ไกลกระดานดำนะครับ ไม่ได้ยืนติดกันเลย ก็นักเรียน C เลยตอบว่า that is a blackboard นะครับ กระดานดำมีหนึ่งอันนะครับ นี่คือคำแปล ทีนี้คุณครูก็เลยสมมุติให้สักหัวข้อหนึ่งนะครับนะ เป็นสิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะครับนะ จะได้ยกตัวอย่างได้ง่าย ๆ นั่นก็คือ ให้นักเรียน A นะครับ ชี้ไปที่โต๊ะนะครับที่ ใกล้ๆนะครับ หรือว่ายืนจับโต๊ะอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียน B พูด นักเรียน B ก็จะพูดว่า this is a desk นี่คือนะครับโต๊ะหนึ่งตัว แล้วนักเรียน B ก็ชี้ไปที่หน้าต่างนะครับ ซึ่งอยู่ไกลออกไปนะครับนะ far อยู่ไกล ชี้ไปที่หน้าต่างอยู่ไกลออกไปนะครับ นักเรียน A ก็เลยตอบว่า this is a window นะthat ตัวทีครับแหมนะ that เพราะอยู่ไกลออกไป นั่นคือหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ โอเคครับ ไปดูอีกสักตัวอย่างนักเรียน A ชี้ไปที่เก้าอี้หลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ หรือยืนจับเก้าอี้หลาย ๆ ตัวอยู่ นักเรียน B ก็จะตอบว่า These are chairs และนักเรียน B ก็ชี้ไปที่ประตูนะครับ หลาย ๆ บานนะครับนะเติม s ซึ่งอยู่ไกลออกไป นักเรียน A ก็ต้องตอบว่า those are doors นักเรียนเข้าใจนะครับนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูกฎเมื่อกี้นะครับที่เรียนมาก็จะทำได้ถูกต้อง ไปดูหัวข้อการเขียนกันนะครับ การเขียนนะครับนะ เขาบอกว่า write a list ให้เขียนรายการ of things สิ่งของต่างๆ you want ที่คุณต้องการ for your birthday ในวันเกิดของคุณ นะครับเขาให้มา 3 อย่างก็คือ gloves ถุงมือ bicycle นะครับ รถจักรยาน และก็ให้มา 2 อย่างเท่านั้นเอง etc นะครับ เป็นภาษาละตินอ่านว่า etc แปลว่าเป็นต้น คุณครูก็เลยนำมาเติมให้นะครับ เช่น trainers รองเท้ากีฬา skateboard นะครับ ทับศัพท์ jeans นะครับ กางเกงยีน digital camera นะครับ กล้องถ่ายรูปดิจิตอล wrist watch แปลว่านาฬิกาข้อมือนะครับ watch เฉยๆก็ได้ แต่ถ้าใส่ wrist watch ก็แน่นอนเลยนะครับ wrist แปลว่าข้อมือ mobile phone นะครับโทรศัพท์มือถือ clothes นะครับ เติม s เติม es เข้าไปด้วยก็คือเสื้อผ้าหลาย ๆ ชนิด necklace นะครับ ก็แปลว่าสร้อยคอ อาจจะเป็น golden necklace นะครับสร้อยคอทองคำเป็นต้นนะครับ ซึ่งราคาสูงมากนะครับ ตอนนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดนี่หลายตังค์นะครับนะ etc นะครับ เป็นภาษาลาตินนะครับ อ่านว่า etc แปลว่าเป็นต้น โอเคนะครับ นี่คือของขวัญวันเกิดที่นักเรียนจะ เคยเห็นนะครับ เคยได้รับเนื่องในโอกาสวันเกิดเป็นต้นนะครับท่านคุณครูก็ขอจบหน้าที่ 21 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปต่อหน้าที่ 22 ต่อครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.